เรายังไง
อ้าวลุงเจือไปยังไงหลวงพ่อใครใครสั่งให้ลุงเจือไปเอาหลวงพ่อ
พ่อนี่ที่ไปเอาอ่ะ
บอกว่า
ครับครับครับเดี๋ยวผมใจเข้าไปดูครับ
อ่า เอากระดูกน้ำพันธุรัตน์
แล้วหลวงพ่อก็รู้ได้ไงว่ากระดูกนางพันธุรัตน์แตกแล้ว
รู้
เหรอ
ไม่รู้ได้เลย
อยู่ตรงไหนลุงเจือตอนที่ว่าขึ้นไปใช้ศาลพ่อใหญ่วะได้ไปจุดธูปบอกอะไรก่อนปะ
ขึ้นช่องนี้ขึ้นช่องเขียงนี่
เหรอ
มีทางลัดกลับไป
ทำพระทำพระอะไรนั่น
เดี๋ยวนี้มี เดี๋ยวนี้มี
สมเด็จปกโพปีสี่ห้า
มีประมาณ
ที่มีหลังหลังมีเหรียญนะป่ะ
ไม่ใช่สมเด็จปกโพปีสี่ห้าที่เป็นโพแล้วก็แจกงานปิดทองปีสี่ห้าไง
ใช่ป่ะ ก็นั่นหลังมันมีเหรียญ
ที่องค์ละพันสองในตู้ไม่ใช่นั่นมันสมเด็จนั่นมันหลังหลังเหรียญหลังสตางค์
โอ้นั่นสมเด็จนะ
อ่าแล้วแล้วไปเอาแล้วไปยังไงลุงลุงเจือเวลาไปถึง
แล้วปกโพเป็นหลังสิงห์ไม่ใช่เหรอ
ของเล็กแค่นี้
อ๋อปกโพเล็ก
ไปถึง ไปถึงมันมีแองอยู่อะ
แล้วมันมีปกโพใหญ่ที่เป็นหลังสิงห์ด้วยนะ
พอมีแองดูก็เลยไปดูไปจนไก่ก็เงียบตรงแองนั่นแหละ
หลังเป็นสิงห์
แล้วไก่ไก่มันมาจากไหนอะ
ตัวเมียตัวเมีย
น่าจะของตาเอียนมาตอน
ไก่ตัวเมียด้วย
อืม ไก่ตัวเมียร้องได้ไงล่ะ
เตอร์เตอร์เขาตามไปเลย ไปไปกันสองคนนะกลัวเหมือนกัน
เวลาไปถึงนู่นอะ ไปเอาตอนกี่โมง
บาย บายแล้วอะ
ไก่ตัวเมียกระเติก
ก็เปิดแล้วก็เดินตามไก่ไปยุงในเลยถามไก่ยุงในจะไปบอกคนนี้เดินไหว้วาดตรงตรงตรงนี้
อ่า
พอไปถึงนั่นไก่เงียบไม่เขาดูมีแองมี หินเกลื่อนมาเยี่ยมเลยแหละพอไปจับดูว่าถลายเรื่อง เลยเอาเลยว่าใช่กระดูกแน่
อืมแล้วเอามาให้หลวงพ่อ
นะมาให้เดี๋ยวมาครึ่งปุ๋ยโอ้โหแบกแบกหนักเป็นบันไลเลย
โอ้ เหรอ
แบกไม่ถึงยี่สิบบาทแล้ว
อืม
แล้วพอขากลับนะลิงมากมายโอ้โหเป็นพันเลย ลิงลำหน้าแนวเลยโครมโครมโครมนั่นแหละรองกันนู่น
ลิงแซ่ซ้องกันใหญ่ <laughs>
แล้วแล้วลุงเจือก็แบกลงมากระสอบหนึ่ง
สอบปุ๋ย
กระสอบปุ๋ย
ครึ่งเดียว
ตอนนั้นก็กะว่าใช่แน่
ใช่ดิพอข้างไหนเป็นเท่าอ่ะ
อืม แล้วเอามาแล้วแล้วเอามาให้หลวงพ่อดู
โย
แล้วแกว่าไง
ผมมาให้ ใช่ว่าไงก็ใช่ดิ
โอ้รู้อีก
เนี่ยนายปุ๋ยวันนี้นะเอามือใส่ปั๊บเนี่ยมันเหมือนเหมือนไอ้ปุ๋ยยูเรียเลยนะเย็นว่า ตามมือเลย
อ๋อ
เดี๋ยวได้เขาบ้างเปล่า
ฮะ
ได้เขาบ้างเปล่า
เอามาให้พ่อไปทำผสม
อะไรพระเพื่อได้บ้างเปล่า
ได้ไม่รู้ได้ไง
<laughs> ได้ไม่ได้ไง ถอดลงป่ะ
พ่อให้ไปขึ้นคนเดียวนะไม่ได้อีกแล้วนะหมด
ฮะ
เดี๋ยวค่อยทำไหม
ปิดป่ะเนี่ย
แกล้งทำพ่อ ไปสักรอบไม่ได้แล้ว ให้บวนเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถามอีกสักทีว่าจะขอไปสักรอบไปดู ให้กินน้ำให้อิ่มก่อนลุงเยอะ
ไม่ได้แล้วเอายังไงล่ะไปเอามา
ก็ไม่เอาไม่ได้แล้วแกห้ามแล้วก็ไม่ต้องเอาแล้ว
มันต้องมาเอาเลย
จบแล้วแต่ลุงเจือยังรู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้มันไม่อันตราย
ไม่ไม่รู้
มันไม่เปลี่ยนแปลงภูมิประเทศหมดแล้วเลย
เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้หรอกมันมีแองเดียว
เหรอ
พังไว้ข้างนอกก็ตกแองนี้แหละ
เหรอ หลวงพ่อให้คนไปตามลุงเจือแล้วว่าลุงเจือมาหาหลวงพ่อนะตอนให้ไปเอาอะ
พ่อเรามา
เหรอ
นี่มาบ่อยอ่ะ
อ๋อ
มาอยู่นี่ประจำ ที่สี่วันห้าวันมา
เอ๊ แล้วแกรู้ได้ไงว่ามันละทลาย
รู้ดิ
อ๋อมีคนมาบอก
เขาเขาเขาโค่นเราก็เห็นอยู่
เหรอ
โอ้ไม่ได้
ฮะ
เร่งทำ
อะไรทำนะหลวงพ่อ อะไรทำนะ
คน
คน
ฮะ
คนคน
เดี๋ยวยังถามเดี๋ยวจะถาม
เออ
เออเสียงดีอะ หลวงพ่อครับแล้วลุงเจือบอกว่ามันยังยังมียังจำที่ไปเอาได้อยู่ครับหลวงพ่อกระดูกนำพันธุรัตน์อะ
มันไม่แบบนี้อะไร
ไม่มีแบบ
ไม่ใช่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดไปเอาอีกจะเจอไหม
หมอหมอ
ไอ้เดินมา ร้อยปลาปล่อย ปล่อยไว้นั่นแหละ
กระดูกนางพันธุรัตน์เหรอ
ปล่อยว่างั้น อ๋อเราเราไม่มีโอกาสได้ไปเอาอะเหรอ
โอ้มันเสีย แล้วมีโอกาสไปเอาต้นไปไหน
นี่ไงก็อยู่ลุงเจือก็อยู่ก็จำได้ผมว่าจะไปดูอยู่ไป
เอ้ย ต้องมันต้องต้อง
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องแล้ว <laughs> พอแล้วเหรอ
เอาเท่าไหร่
โอ้เอาต้องเท่าไหร่ ก็กลัวไม่พอว่าของดีตามธรรมชาติไงหลวงพ่อ
บางคนมันไม่พอที่ เนื่องจากอะไรจากคนบ้านะ
อ๋อทำไมพอนี่เนื่องจากคนบ้าใช่ไหม
ไอ้บ้าไอ้บ้ามันจะยึดนะ
<laughs> ให้ให้คนอื่นเขาไปเอามั่งใช่ไหมพ่อ
มันจะ
แล้วตรงนี้
ไม่ขายไม่ขาย
ไม่มีใครไปเอาหรอกไม่มีใครรู้หรอก
อ๋อ มีใครรู้ อ๋อ เป็นแรงดี
แบกแบกไม่ถึงยี่สิบวาแต่ครึ่งปุ๋ยนะ
โอ้โหหนักอึ้ง
ต้องเตรียมเลยหนัก
ทำไมมันหนักกันหลวงพ่อแปลกอ่ะ
การหนักครึ่งครึ่งกระสอบนี่มันอาจจะหนักมาก
โอ้นี่หนัก สิบกิโลนะ
เขา
ต้องบอกเรื่อยๆอ่ะ
หินมันจะอะไรวะ
ฝนตกฝนตกฝนตก
เออ
ต้องบอกเขาหลวงพ่อเหรอ
โอ้ต้องบอกไม่บอก
อ๋อไม่บอกก็เลยว่า
บอกคือบวงสรวงมากันนะ
เหรอ
เออ
แล้วตอนนั้นลุงเจือไปบอกลุงเจือบอกว่าไงตอนลุงเจือบอกว่า
บอกว่าพ่อให้มาเอาไป ทำบุญกุศล
อืม
ทำพระผสมพระผงไว้
ลุงเจือจุดชื่อบอกการแจ้งอะ
บอกที่นั่นแหละบอกเดี๋ยวนั้นแหละ
เหรอ
รอก่อนครับหลวงพ่อเดี๋ยวฉันไม่ได้ครับฉันข้าวก่อนน้ำมากไป
อื ม
เยอะแล้ว
เดี๋ยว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 
น้ำมาก มาชอบขัดอยู่เรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ตอนนี้เราหมดโอกาสไปเอาแล้วใช่ไหมพ่อ
หมดหมด
หมดบุญ
แบบแบบเอาเถอะสายอะไร
โอ้อยากตายก็ไปเอาใช่ไหมงั้นผมไม่อยากตายผมไม่ไปแล้วพ่อ <laughs> จะไปทำไมล่ะไปตายอ่ะปะโถ ไปตาย
ตามนั้นเรื่องมึงแบบ
ไม่เอาผมถามดูเฉย
เออ
ถามเสือสัก
ถามเตอะตายนะ เอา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 ฉันข้าวก่อนแล้วกันหลวงพ่อเดี๋ยวค่อยนั่งคุยกันใหม่นะ
ตายก็ไม่เอา เออ
พอไปเอานี่ไม่ใช่ว่าถึงไปเอาง่ายๆไม่ได้แล้ว
หลวงหลวง หลวงพ่อบอกว่าของศักดิ์สิทธิ์มันจะม
มีเป็นช่วงโปรโมชั่น
ีมัน มันมันจะมีจังหวะเวลาของมันมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา
อ่า
เออ อ่าใส่แว่นก่อนครับ
อ้าวหลวงพ่อใส่แว่น
หลวงพ่ออุ่นต้องใส่แว่นนะไม่ใส่แว่นไม่เท่
ปลอม
ของปลอม